สวัสดีค่ะ ชื่อนภธรธนากรธัญโชคค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อค่ะ จากกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้า handmade สุกัญญานะคะ ที่อยู่นะคะ 66 หมู่ 1 ตำบลพญาแมน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ค่ะ กิจการเดิมของเรานะคะ เป็นกระเป๋าผ้า handmade ด้นมือค่ะเอกลักษณ์ของที่ร้านเรานะคะ ก็คือว่าจะเป็นกระเป๋างาน quilt ค่ะ จะ เป็นอัตลักษณ์ในการทำโดยการ ใช้เศษผ้าปะติดนะคะ เป็นรูปลายน่ารักน่ารักต่างๆค่ะ โดยจะใช้ชื่อแบรนด์ว่าสุกัญญาค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะที่ออกแบบคือต่างหูเงินลงยาดอกประดู่ค่ะ การออกแบบนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากการนำดอกประดู่ค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โดยการทำลวดลายดอกประดู่ โดยการลงยาสีเหลืองให้มีลักษณะคล้ายดอกประดู่ค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ ในการทำต่างหูดอกประดู่นะคะ จะเป็นกลุ่มของผู้หญิง วัยศึกษาจนถึงวัยทำงานนะคะ ซึ่งสามารถใส่ได้ในทุกโอกาสค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณโครงการนี้นะคะ ที่ช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเรา ให้มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ